พี่หญิงจะมาทำจำนวนกล้วยไม้หวาย โดยเริ่มจากการเตรียมกิ่งพันธุ์กล้วยไม้หวายเอาไว้นะคะ รากงามเลยค่ะ มะพร้าวสับ แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระถางกล้วยไม้ใบเล็กพร้อมลวดแขวนนะคะ เตรียมวัสดุให้พร้อม กล้วยไม้หวายบ้านพี่หญิงมี 5 สายพันธุ์นะคะ 1. พันธุ์ลายสิริน 2. พันธุ์มิสทีน 3. พันธุ์กระทิงแดง 4. พันธุ์บอมโจ และ 5 พันธุ์ขาว 5N นะคะ กล้วยไม้หวาย ชอบอากาศปลอดโปร่ง ชื้น มีแสงแดด ช่วงเช้า ปลูกเอาไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ โดยมีการผูกเอาไว้กับลวดเพื่อให้แข็งแรง เริ่มต้นต้องผูกเอาไว้นะคะ เพื่อลมพัดจะได้ไม่ไปตามลม ให้รากยึดเกาะไว้ให้ดีแล้วค่อยตัดเชือกออกได้ค่ะ กล้วยไม้หวาย ปลูกไว้ใต้ร่มไม้ เพื่ออาศัยความร่มเย็น ชื้น ปลอดโปร่ง บางกระถางก็มีดอกแล้วค่ะ โตเร็ว กล้วยไม้หวายเป็นพันธุ์ที่โตเร็วมากเลยค่ะ ดอกทน ร่วงยาก และมีราคาย่อมเยา พี่หญิงทำจำนวนเอาไว้ประมาณ 40 กระถางนะคะ ภายในระยะไม่นานก็จะออกดอกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ